สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเมื่อวานนี้ EP ที่ปล่อยออกไปพูดกันถึงโค้งวังนางคำเรื่องราวที่วังนางคำกันไว้วันนี้ครับท่านผู้ชมครับการมาของชุดนี้ครับทรัพย์โสพลทั้งชุด เน้นนะครับทรัพย์โสพลทั้งชุด มาฝ่าวังน้ำวนวังนางคำตำนานอาถรรพ์ตำนานลี้ลับและก็เรื่องราวในปีก่อนๆที่ผ่านมากับโค้งนี้นะครับวังนางคำก็เลยจัดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะได้เห็นกันอีกมิติหนึ่งเห็นกันอีกมุมหนึ่งมุมนี้ครับ วังนางคำครับ อย่างที่เกิดกันไปตั้งแต่ต้นคลิปนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะได้เห็นการขึ้นมาของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับที่แบกน้ำหนักมาโอ้โหหลายเป็นหลายพันตันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ถามมานะครับว่าทำไมไม่ใช้รถบรรทุกนะครับมาทางเรือมันประหยัดกว่าครับเรือโป๊ะหนึ่งลำมันทุกกันมาต่อพ่วงกันมา3พวง4พวงนี่เท่ากับรถบรรทุกโอ้โหหลายร้อยคันนะท่านผู้ชมนะเขาเลยมาทางเรือกันนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นพวกเครื่องของแคมมิ่งเครื่องของสแกนเนียที่ใช้กันนะครับโดยนิยมแพร่หลายปรับแต่ง modify จูนกันมาเพื่อ วันนี้ครับ วันแห่งฤดูน้ำหลากครับท่านผู้ชมและก็การขึ้นมาชุดนี้ครับตอนแรกเห็น2ลำนะท่านผู้ชมนะจริงๆมี4ลำเป็นโยงหน้านะครับนี่คือทรัพย์โสพลทั้งหมดเลยทรัพย์โสพล99 95ทรัพย์โสพล17ทรัพย์โสพลเบอร์1แล้วก็มีกระเตงข้างขึ้นมาด้วยนะครับชุดนี้นะครับผมเห็นแวบๆนะครับน่าจะเป็นพี่ทรัพย์โสพลเบอร์19ครับท่านผู้ชมโค้งลักษณะโค้งเป็นโค้งตัว S นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีทิ้งขวาทิ้งซ้ายนะครับเพื่อที่จะให้เข้าไปให้โค้ง วังนางคำให้ได้แต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับว่าจังหวะเขาเข้ากันยังไงนะครับแล้วจังหวะไหนเรือลำไหนกระตุกกระชากออกไปแช่ออกไปและที่เห็นอยู่นี่ครับนิดๆจิ๋วๆนะครับข้างๆกับตรงเรือโป๊ะน่าจะเป็นพี่ทรัพย์โสพลเบอร์19นะครับแล้วก็โต่งท้ายก็น่าจะเป็นทรัพย์โสพลอีกชุดนี้ครับ จัดทัพชุดใหญ่ของทรัพย์โสพล มาเพื่อฝ่าวังนางคำครับโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยแล้วแต่ละกำลังนี่แน่นๆนะครับเครื่องยนต์แน่นๆกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจังหวะที่มีเสียงเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวมีเสียงเครื่องเสียงเทอร์โบเสียงหวีดร้องของเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเสียงให้มันเร้าใจกันหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆด้วยนะท่านผู้ชมครับใกล้กว่านี้ต้องลงไปถ่ายในเรือแน่นะครับผมมาแล้วเสียงมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ฟังกัน พร้อมปะทะครับผมท่านผู้ชมเชือก2เส้นเป็นเจ้าของพวงนะครับอันนี้เป็นทีมงานครับโสพลนี่ที่ผมบอกครับท่านผู้ชมครับโป๊ะหนักๆต่อพ่วงกันมาแบบนี้หลายพันตันนะครับแล้วก็เห็นโดดเด่นขึ้นมาจากด้านข้างแบบนี้ครับเป็นเรือกระเตงครับทรัพย์โสพลเบอร์19แน่นอนขึ้นมาจากวัดพนัญเชิงและจะมาช่วยตรงนี้นะครับ เข้าปะทะแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือวังนางคำครับลักษณะของโค้งวังนางคำเป็นแบบนี้ครับโค้งตัวเอสครับท่านผู้ชมขวาเป็นเขื่อนซ้ายเป็นตลิ่งครับเลือกเอาเลยนะครับเคยมีนะท่านผู้ชมนะเคยมีนะครับเป็นปีๆที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีก่อนแล้วครับแล้วปีกายด้วยนะครับนู่นนะครับเข้าฝั่ง ทางเขื่อนไปก็มี1ลำเข้าตลิ่งไป1ลำจมไป1ลำมีหมดนะตรงนี้โค้งอาถรรพ์ครับแช่แล้วซ้ายมือท่านผู้ชมแช่ไว้1ลำนะครับแล้วก็อีก3ลำตอนนี้ประคองกันอยู่นะครับดึงให้โป๊ะชุดนี้นะท่านผู้ชมนะทำความเข้าใจนะครับขึ้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยหักขวาออกแล้วไปเบนซ้ายอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมแต่ตรงจุดนี้ครับขึ้นมาให้เห็นแบบนี้คือทีมงานซับโสพลมา19ที่เป็นกระเตงครับท่านผู้ชมสังเกตดูครับผมท่านผู้ชมครับเห็นเชือกไหมครับเชือกเนี้ยมันจะรั้งดึงไว้กับเรือโป๊ะลำที่2เพื่อที่จะดันขึ้นมานะครับช่วยดึงขึ้นมาแล้วก็ข้างหน้าเบนขวาอย่างที่ผมบอกแล้วท่านผู้ชมครับให้โป๊ะมันขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็วาดขวาออกแล้วตบซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชมครับจ่าแล้วชุดนี้นะครับซับโสพลเดี๋ยวปล่อยเสียงอีกนิดนึงนะครับเร่งกันสุดฤทธิ์แล้วตรงนี้ครับ บอกได้คำเดียวครับท่านผู้ชมครับจี๊ดทุกลำจี๊ดทุกลำครับแซดทุกลำแล้วก็ไปรวมกันอยู่ทางขวามือท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย3ลำนะครับชิดขอบฝั่งตลิ่งที่เป็นเขื่อนไปเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วกำลังจะเบนซ้ายแล้วครับท่านผู้ชมข้างหน้านะเบนซ้ายไปมันเหมือนกับจุดตรวจนะท่านผู้ชมเหลือเลนเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวต้องไปอัดกันอีกนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตอนนี้เบนซ้ายกลับแล้วนะทุกลำแล้วนะครับเบนซ้ายกลับแล้วให้เจ้าหัวเรือโป๊ะนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าซ้ายเข้าไปด้วยนะครับบีบเหลือเลนเดียวนั่นช่องนั้นนะท่านผู้ชมนะเข้าให้หมดนะครับโยงหน้าทั้งหมด4ลำนะครับและตอนนี้ตรงท้ายครับต้องบังคับล้างท้ายไว้บางช่วงบางจังหวะตรงท้ายต้องดันส่งด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับโค้งวังนางคำปล่อยไปแล้วครับท่านผู้ชมซ้ายมือครับท่านผู้ชมครับปล่อยออกมาแล้วนะครับทีมงานซับโสพลเบอร์19และแอบอยู่ฝั่งตลิ่งก่อนนะท่านผู้ชมนะแอบตลิ่งฝั่งซ้ายอยู่นะครับข้างหน้าก็เบนเข้าไปกี่ลำนับครับ1 2 3นะครับติดชิดขอบฝั่งเขื่อนกำลังจะเบนซ้ายตัดเข้าตลิ่งแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โห ชุดนี้ครับซับโสพลเบอร์19ซับโสพล99 95 17เบอร์1โอ้โหเต็มพิกัดของซับโสพลครับทีมงานคุณภาพขึ้นมาวังนางคำครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีช่วงท้ายเดี๋ยวผมก็จะมีตัวอย่างของคลิปต่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะมี ภาพนะครับภาพของโค้งให้เห็นกันด้วยอธิบายกันด้วยนะครับข้างหน้าบีบเข้าแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม1 2 3 4ลำมันเหมือนตัดเข้ามาเหลือถนนเลนเดียวเจอด่านตรวจท่านผู้ชมครับนี่มันยากนะครับท่านผู้ชมแล้วขวาเป็นเขื่อนซ้ายเป็นตลิ่งนะครับต้องประคับประคองกันอย่างสุดฤทธิ์นะท่านผู้ชมลักษณะของโค้งตรงนี้บางครั้งมันกระแสน้ำมันแรงมากมันไหลเชี่ยวกราดมากนะครับถ้าปริมาณน้ำมากซับโสพลหรือจะเป็นสมนก99นะครับขึ้นมาจากวัง น้ำวนที่หน้าวัดพนัญเชิงสามแยกวังน้ำวนเซอร์กิตของเรานะครับต้องขึ้นมาช่วยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวท่านผู้ชม ยังไม่จบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เห็นถึงลักษณะนะครับว่าโค้งมันเป็นลักษณะตัว S นะครับพี่ๆเขาบอกอุ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมโหท้ายเมื่อกี้ตรงท้ายสะบัดเลยนะเชือกมันดึงนะมันตึงนะครับเข้าที่ตรงหัวเรือเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมดูไม่ทันกลับไปกอดูอีกทีนึงนะ น่าจะเรียบร้อยนะครับนำเข้าวันนี้สุดยอดจริงนะทีมซับโสพล อ่ะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องราวของตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับโค้งลักษณะเป็นตัว S แบบนี้นะครับตรงซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีช่องว่างๆเหลืออยู่นะครับแต่ตรงนี้เคยจมนะท่านผู้ชมนะเคยมีเรือโยงจมนะครับแล้วก็โป๊ะเนี่ยเคยฟาดตรงตลิ่งหยุดกันมาแล้วนะครับเมื่อปีก่อนขวาก็เคยโดนกันมาแล้วนะครับโค้งแบบนี้นะครับมองเหมือนเป็นธรรมดาแต่ต้องใช้ทักษะ ต้องใช้ความสามารถนะครับของพี่ๆกัปตันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เวลากระแสน้ำไหลแรงเนี่ยแรงกว่านี้อีกหลายเท่านะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีน้ำมาอีกแน่นอนนะครับอาจจะได้เห็นเรือโยงทั้ง5ลำ6ลำขึ้นมาที่จุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะติดตามและก็เฝ้าถ่ายทำเรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าในฤดูน้ำหลากปี 68 มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย1ปีมีแค่1ครั้งครั้งหนึ่งประมาณ 2-3 เดือนนะครับแล้วก็จะหายไปนะครับเหลือกลับมาลำเดียว วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีมงานทรัพย์โสพลทุกท่านเลยนะครับขอบคุณพี่อินเนียขอบคุณพี่ๆกัปตันขอบคุณทุกท่านนะครับเก็บบันทึกไว้เป็นเรื่องราวในปีหน้าและปีต่อๆไปกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าครับเดี๋ยวตัวอย่างตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ EP หน้าครับ3แยกวัดพนัญเชิงวังน้ำวนเซอร์กิตของเราเดี๋ยวมีแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับขึ้นมาแค่3ลำมันจะโหดเกินนะครับนี่เดี๋ยวติดตามครับ EP นี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ